กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยกะ อ่ามาพบพ้อกับบ่าวเตียงทองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะบ่าวเตียงสิไปหาสาวเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย พอดีออกมาแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะไปหา เพิ่นอยู่เฮือนก็ได้บ่เห็นพี่น้องเอ้ย อ่าแม่เพิ่นบอกว่าเราออกไปอยู่นา เนาะอ่าแล้ว เราโทรไปหาบ่าวเตียงว่าข้าวเราบ่มีกินพี่น้องเอ้ยข้าวเราเบิดเนาะ อ่าบ่เตียงก็เลยแบบสงสารเรานะพี่น้องเอ้ย คนแม่ม่านอีลุ่งอีเรือเนาะผัดบ่มีข้าวมีน้ำกินมีสิลำบากพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ซื้อข้าวอ่ามาให้เลามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากับบ่จันสองคนเนาะ
โดย
เออมาซื้อข้าวซื้อน้ำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมาให้เลา พอได้เราได้อยู่ได้กิน อืม แต่ว่าเราก็ออกมาอยู่นาพี่เดี๋ยวไปเบิ่ง อ่า นาเถียงนาเราเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย
จะว่าแม่นจักอะนะ
อ๋อ แม่นบ่จักอันยืนริมทางอะเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม คือมาอยู่ไร่อยู่นาเนาะบาดนี้ โอ้แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีเอ้ย คือมันหนีมาอยู่นาพี่
เขาจะมาอยู่หน้าบ่มาอยู่ให้น้าสาว
โอ้ มาเฝ้าเถียงให้เพิ่นบ่ อ้าวท้องปุ้งไปให้มันอยู่นาบัดนี้ลูกแตกไผสิเบิ่งบัดนี้ สร้างเฮ็ดแท้ โอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยลงไป หาเราก่อน ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาเรา <laughs> สบายดี
สบายดีบ่าวเตียง
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้โอ้ยบ่ได้เห็นหน้าแต่หึงยังบ่แตกอยู่เนาะ
โอ้ อันมันอยากอันนั้นแล้ว
มันอยากอันนั้น
<laughs>
<laughs> มันเป็นอะไรมันอันนั้น
มันอยากแตกแล้วเนาะ
มันอยากแตก <laughs> โอ้ตลกอีกแล้วหายเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยมาไกล <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษได้ขอโทษขอโทษขอโทษ
อันโอ้เนาะเลย โดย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 
อืม โอ้มาอยู่อยู่หน้าอยู่กับไผอันนี้น่ะ
อยู่กับอันนั่นแหละเพิ่นนำมาอีกแล้วบ่าวเตียงเอ้ย
ฮะ
ผัวนำมา
หัวน้ำมา
โดยแหละ
โอ
แล้วบัดนี้
้
ก็สิมาอยู่นี่เพิ่นนำมาแล้วบัดนี้ บัดนี้มันมาเผาหน้าน้าสาว
อ๋อ
อันนี้อันนี้หน้าหน้าน่ะสาวบ่นี่นะ
โดย แบบว่าน้าน้าสาวเป็นพี่น้องกันทางทางพ่อน่ะพ่อใหญ่ผู้เพิ่นตายหั้นเด้
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นก็ดินเพิ่นเบิดแหละ
โดย
นานี่ก็นาเพิ่นแหละให้มาอยู่ให้เพิ่น
โอ้ ผัวเจ้าน่ะนำมาแต่บ้านพู
โดย
มามื้อใดน่ะ
เพิ่นมาน้ำหลังเอื้อยนี่แหละ
อื
แม่เพิ่นให้เงินให้เงินแสนห้า
ม ค่ารถลงมาฮะ
โดยแล้วโทรมาหาเอื้อยว่าเอื้อยโอนเงินไปให้เอื้อยบ่มีเงินเด้อว่า
อ้าวบ่เราอันน่ะป้าเจ้าบ่ได้บ่คือตามมา
แบบว่าเพิ่นมาคลอดลูกคลอดเต้าแล้วไปจักแล้วบ่จักนำเพิ่นน้องเอ้ยจังว่าจัก
อ๋อ
บ่นำเพิ่นมาแบบว่าจักมาแบบใดบ่รู้
โด
สาเหตุแบบใดก็บ่รู้
ย เอ้าผัวมาก็ยังบ่ฮู้บ่ซะ
เพิ่นมาพ่อแม่เพิ่นอยากให้ปะหั้นแหละ
พ่อแม่อยากให้ปะ
โดย
แต่ว่าเว้าฟังเว้าง่ายๆนี่ผัวเจ้าปะเจ้าบ่ได้นะนี่เนาะ
โดย
จั่งตามมาแล้วก็คิดฮอดลูกเต้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วบัดนี้เอื้อยก็ให้เพิ่นมาเบิ่งคันพออยู่ได้เพิ่นก็อยู่คันว่าอยู่บ่ได้ก็ให้เพิ่นไปนะ
โอ้โดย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 
แต่แต่ตอนนี้ได้สะอันอันผัวเพิ่นเมื่อแล้วบ่
ฮะ เพิ่นไปอันไปอิหยังไปเอาฟืนลงเตาบ่
ผัวเจ้านั่นใดไป
โดย
ไปเอาพื้นลงเตาเฮ็ดเตาบ่อยู่พี่ก็ได้
โดย
อ๋อโดยโดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โอ้ยอันเอื้อยก็กินข้าวกับอันนั้นแล้ว
กินข้าวกับหยัง
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเอื้อยอันนั้นก่อน <laughs> กินกินข้าวกับอันนี้นะโอ้ย
อิหยัง
กับแกงไก่นี่นะน้องบ่แม่นบ่แม่นขาไก่ดอกซื้อไก่สิบพันนึง
อ๋อโดยกินข้าวกับแกงไก่
<laughs> ไก่พันนี่แหละ โดย
คือเว้ายากแท้กินข้าวกับแกงไก่
<laughs> บ่แม่นคิดบ่ออก
โอ้คิดบ่ออกบ่ไก่นี่กะ
โทษ โดย
โอ้เดี๋ยวว่ากินกับแนวแปลกๆสิดอกก็คือว่ากึกๆกักๆอยู่เนาะพี่น้อง
เมื่อวานนี่เอื้อยแย่ไข่มดแดงเมื่อวานนี่พอได้กินอยู่
อื ม คิดว่าได้ลูกได้เต้าแล้วสิดอก
เดี๋ยวเอื้อยว่าคันสิโทรให้มาก็ข้าวก็สิเบิดกินแล้วน้องก็เลยว่าสิท่าโทรเทื่อเดียว
อื ม
โทรศัพท์ก็สิตายแล้ว
เอ้ามันเป็นหยังคือสิตาย
แบบว่ามันมันบ่อยากดีนะแบบว่า
มันบ่จักดีมันร้ายเจ้าบ่มันบ่อยากดี <laughs> โอ
<laughs> ย้านมันตายติดต่อหาน้องบ่ได้นั่นแหละ
้โดย
จังว่าเอื้อยหั้นอยู่ไปแล้วอยากมันบ่มีอิหยังก็บ่มีดินเรือนก็บ่มีอิหยังก็บ่มีนะ
อืมก็ อืมโดยก็อยู่ไปนี่แหละอยู่ไปนำน้าสาวก่อนนี่ก็ได้เนาะ
ข้าวน้ำตำปลาก็บ่มี โดยโดยโดย อันมีแต่ว่ามาหาเอื้อยแหน่ไกลปานใดก็ต้องมา
อืมไกลไปไหนก็ต้องมามาเดี๋ยวนี้เฮามาเนี่ยฟ้าฟ้าฟ้าฝนมานี่
แม่นอยู่น้องเอ้ยเข้าใจอยู่
เพิ่นก็ถึกดึกน้องมาอยู่นี่
เข้าใจอยู่
เออก็คิดฮอดคิดถึงอยู่เออมาเยี่ยมมายามอยู่
โดยโดย คลอดลูกคลอดเต้าแล้วก็น้องก็มีแต่สิส่งไปให้เบิ่งคันว่าพอมาก็จั่งมานะน้อง
โด ยเออบ่มาอยู่ดอกเจ้าคลอดลูกน่ะ
โดย
เออมาผูกแขนดอกแขนหลานอยู่ดอกมาอยู่เนาะ
โดย โดย
เออเพราะว่าอันนี้ก็มานอนนี่จักคืนแหละอยู่นานี่
โอ้ยเอื้อยมานอนได้เป็นทิศแล้วได
อืม
มานอนให้น้าสาวบ่มีไผอยู่เถียงเพิ่น
โดยนอนกับผัวหั้น
โดย
โดยเอ้าโอเคซั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาชื่อข้าวมาให้คือบ่เจ้าบอกว่าข้าวเบิดใช่บ่
โดยโดยเด้อค่ะ
อ๋อ
ยังบ่หลายน้องเดี๋ยวเอื้อยเอามาให้เบิ่งก็ได้เอื้อยบ่ตั๋วดอกเอื้อย
โดยมันเป็นได้ไดอาการท้องเทิงเจ้าเดี๋ยวนี้คือว่าต่างๆ
แบบว่าแบบว่ามันต่างแล้วแบบว่ามันมันใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้ว
มันเป็นบ่ม่วนแล้ว
อ๋อเริ่มแบบว่ายุกยิกยุกยิกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ม่วน
โดยมัน
เพิ่นเพิ่นสิรู้ดอกภาษาผู้หญิงเนาะ
มันเป็นบ่ม่วนแล้วนะแบบว่ามันบ่คือคืออันนั้นมันลงในท้อง
อื ม
เออท้องมันลั่นเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
เออมันลั่นแล้วมันลั่นแล้ว
โดยโดย
สิแตกแล้วนะพร้อมสิแตกแล้ว
โดย
บ่เกินมื้ออื่นนี่จักใช่
<laughs>
เอา
เนาะ
คันว่าอันหรือว่าออกไผแล้วบ่หรือว่าน้องตอนอยู่ไผบ่สิมาหรือจั่งใดจั่งว่า
บ่กะเจ้าก็จะคลอดลูกแล้วก็โทรบอกเราดอก
โดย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 
โทรบอกเราก็ได้เดี๋ยวเราสิ
แฮ่งดี
เอ่อมาเบิ่งนำกันเนาะ
แม่นหั้นแหละ
มีหยังก็ได้ เออพอได้นมจักกล่องจักใดก็เอา
บ่ว่าดอกน้องเอ้ยใครก็บ่มา
<laughs> เนาะมาเบิ่งนำกันเนาะ
บ่ว่าหยังดอกอื้อ
อืม
เอื้อยก็บ่มีหยังดอก
โดยลางเทื่อพอได้มาทันน้องมันนี่แหล้วลางเทื่อก็ได้
<laughs> แม่นหั้นแหละ
พอได้ชั่วกินแน่
<laughs>
<laughs> บ่หยอกเด้อเดี๋ยวเราไปอันอัน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก
อันเอาเอาข้าวมาให้กันเด้อ
โดยได้ข้าวหั้นแหละ
เอาซื้อข้าวมาให้
เอื้อยอั่นโทรบอกว่าอั่นย้านบ่มีข้าวกินแล้วมันยากนะน้อง
เออโอ้มันก็ยากอีหลีแหล้วบ่มีข้าวเฮ้ยเนาะ
<laughs>
คนเฮาก็อยู่ได้เพราะข้าวนี่แหละ
โดย
อืม โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวซื้อข้าวไปให้เราก่อน อ่าข้าวก็แปลกๆได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ กระสอบสีขาว กระสอบสีขาวได้อพี่น้องเอ้ยข้าวก็ได้จัก
คือสอบปุ๋ยซั่นบ่
คือคือสอบปุ๋ยคือสอบหยังเนาะบ่เตียงก็บ่เข้าใจว่าเป็น
เด้ข้าวก็สิเบิดเด้อน้องเอ้ย
กระสอบเพิ่นเบิดบ่หรือจั่งใด เพิ่นคือเอาสอบนี้ให้พี่น้องเอ้ย โอ้ โอเคเดี๋ยวเอาไปให้แล้วก่อน Yes
ข้าวก็สิเบิดเด้น้อง
อ๋อ ฮะ
ข้าวก็สิเบิด
เอาขึ้นทางเฮือนบ่หรือหรือไว้นี่ก่อนบ่
เอาขึ้นไว้อันนี้ก็ได้น้องป้อนไว้นี่นะ
โอ้ยโดยโดย อ๋อ
ข้าวแล้วน้องเอ้ยค่ะจะว่าบ่
โอ้ย
ไข่ดอกมันกลุ่มแน่อยู่
โอ เค โอเค เอากับไข่เด้อเด้อ
โดยโดยขอมุกขอบใจหลายน้องเอ้ย
อ่าพอได้อันน่ะกินบำรุง
แม่นหั้นแหละ
ลูกบำรุงเต้าเนาะ
โดย
โอ้อันนี้บ่ข้าวอ่ะเจ้าเรือเท่านี้
โดยจะมาโทรบอกน้อง้
โอ ยตั้งแต่เฮาซื้อมาให้ตะกี้แต่รุ่นตะกี้ผมบ่
บ่าวยาวกับบ่าวอันนั้นเพิ่นมาเด้น้อง
อืม บ่ยาวก็บ่จันบ่
โดยกับบ่าวจันบ่าว Channel นี่
โดยมารอบก่อนฮะ
โดย
แล้วก็เราซื้อมาให้สอบหนึ่งบ่
โดย
โอ้ โอเคโอเคซะ พี่น้องเอ้ย <laughs> พออยู่นี่แหล้วเนาะสองคน
โดยอยู่นี่แล้วบ่าวเอ้ย
อืม
แต่ว่า พอได้อบอุ่นแน่น้องมา
โดยกะ มันก็คือว่าอะไรมันไกลเนาะเว้ยเนาะ
กับ โดยไกลน้ำมันรถอีก
เป็นร้อยลักพุ่นร้อยกว่าโลพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เอื้อย เอื้อยก็บ่อยากอันนั้นปานใดดอกรบกวนปานใด
อืมน้ำมันก็แพงแน่ช่วงนี้ก็ เฮิงๆอะไรมาเทื่อนึง
โดย โดย
มาเยี่ยมมายามหั่นแหละ
แม่นหั้นแหละ
ต่อไปนั่นเจ้าก็สิอยู่นี่เลยบ่
บ่ได้น้อง
นึกเทื่อแบบว่าช่วงคลอดลูกคลอดเต้านะเจ้าสิไปได้อยู่ใช่
แบบว่าเอื้อยหั้นอยู่นำเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเพิ่นซื่อๆน้อง
อืมบ่นั่นแหละจะว่าภายภายใน
แต่ว่า
ภายในระยะเวลาใกล้ๆนี่นะเจ้าเจ้ายังอยู่นี่อยู่เนาะ
โดยโดย
เออนึกเทื่อแบบว่าเฮารอบหน้าเฮามาเยี่ยมแวะมาทางนี้เฮาสิแวะมานี่เลยหั้นนะ
โดยโดย บ่ได้ไปไสดอกน้องอยู่นี่ล่ะ
<laughs> อันนี้เฮาก็แวะเข้าไปเฮือนพุ่นแหละ
โอ้แม่
แวะเข้าไปเฮือนแล้วแม่จะว่าออกไปอยู่นาหั้นนะเฮาก็เลย
โดยมาเผาเถียงน้าสาว
ตามออกมานาอีกโอ้ โดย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  อืม โอ้กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้น่ะ
โอ้ยซื้อไก่เด้น้องไก่พันธุ์น่ะโอ้ยไก่พันธุ์สิบพันกีบ <laughs> บ่มีแนวกินดอก
อื ม โดยโดย บ่หากบเขียดก็บ่มีบ่แถวนี้
โอ้ยคันเอื้อยท้องเบาเอื้อยไปแล้ว
อื
มันยากมันท้องมันไส้นี่
ม ลูกผัวก็บ่ได้หาบ่
คือเห็นนั่นแหละน้อง
<laughs>
เพิ่นนำมาก็จักเพิ่นมาแต่ใดบ่รู้
เออ
จักมื้อใดสิได้ปะกันก็บ่รู้ดอกมันมันบ่แน่นอน
เอ้า <laughs>
<laughs> เอ้า
อ๋อคือว่าเพิ่นเพิ่นอดบ่ได้แล้วเพิ่นก็ตามมาเนาะ
โดย
อ๋อ
ขอแต่ว่าเอื้อยมีเงินมีซานอยู่นะเอื้อยบ่นั่นดอกเพิ่นอยากไปก็ปล่อยเพิ่นไปนะ
โด ย โดยเราก็เบิ่งแยงลูกเต้าหั้นแหละเนาะคันสิเว้าแล้วก็ได้
โดยโดย แม่นนั่นแหละ
อืม ก็ว่ามีหยังก็ อ่าขอแต่ว่า มีหม้องอยู่หม้องเซาเป็นหลักแหล่งเป็นของเจ้าของเนาะ
โดย
เออแล้วก็ ผัวเพิ่นอยากไปก็ไปเพิ่นบ่อยากอยู่ก็อยู่ก็เราอยู่ลูกกับลูกก็ได้เนาะ
โดย โดยเพิ่นนั่นว่า
อ่า
เอื้อยน้องแฮ่งชุ่มเชยแหล้วแบบว่าชุ่มเชยแบบว่าเพิ่นแฮ่งอยากให้ได้ดีนะน้อง
อื
แบบว่าอยู่นี่ก็อยู่นำเพิ่นเพิ่นก็มีครอบมีครัวแหละน้าสาวเพิ่นก็
ม โดย
ลูกเพิ่นก็ใหญ่เบิดแล้วน่ะสิมาเพิ่งเพิ่นจั่งใดอันนี้ก็เพิ่นให้เฮ็ดนานำซื่อๆน้อง
โด ย โดย
เพิ่นก็บ่มีไผนะ
อืม สมมุติว่าสมมุติว่าเอ้าสมมุติเด้อเพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้มีไผที่ว่ารับปากสิช่วยเลาดอกพี่น้องแต่ว่าหากสมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากซื้อที่ซื้อทางให้นี่มันประมาณเท่าใดอยู่แถวบ้าน
โดย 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 เด้อน้องเอ้ยอั่นเอื้อยว่าสิ ถามเบิ่งหรือว่าเพิ่นสิช่วยเท่าใดก็ให้บอกหั้นนะสิ
อื
สิถามเบิ่งให้
ม
น้าสาวเพิ่นถามเบิ่งให้นะแถวบ้านนี่นะ
โดยสมมุติว่าถ้ามีผู้เพิ่นอยากช่วยแล้วก็ จั่งเพิ่นสิถามเบิ่งเนาะเออสมมุติว่าประมาณสองหมื่น
โดย
สามหมื่นนี่ก็พอได้อยู่บ่ส่ำนี้คิดว่า
ได้ได้
ได้เนาะ
ได้
โอ้โดยโดยโดย
หั้นอันนั้นส่ำนี้ได้อยู่ดอก
โดย สมมุติว่าสมมุติหั้นนะสมมุติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสงสารแล้วเพิ่นอยากช่วยหั้นนะ
บ่เอื้อยก็ดีใจแหน่เพิ่นว่าสิช่วยแต่พู้นแล้วบัดทานี้มาพี้เอื้อยก็ย้านบ่ได้แหล้วเพราะว่าไกลปานใดก็ต้องมาช่วยแหล้ว
อา โดย
ผู้ใหญ่ใจใจดีก็ได้
โดยโดย เอาพังเบิ่งก่อนเนาะเออตอนนี้ก็เพิ่นเงินค้ำก็หายาก
โดย
โควิดก็ระบาดพี่น้องเอ้ย
แม่นนั่นแหละ
อาอยู่นำนำน้าสอกน้าสาวไปก่อนเนาะอืมก็
โดย
เดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้
จอบแหน่
อืมโดยเราก็สิเที่ยวมาจอบเรื่อยๆหั้นแหละ
โดย
เออ
ก็บ่รบกวนน้องดอกเอื้อยนี่เว้าเรื่องจริงเอื้อยบ่ตั๋ว
โดยโดย
เอื้อยคนสัตย์ซื่อน้องคันว่าบ่มีคือบ่มี
โดย บ่ก็ส่ำข้าวน้ำส่ำปลาพอได้กินนี่บรรเทาทุกข์ไปก่อนนี่ก็
แม่นแหล้ว
เออแม่นๆพอส่ำนี้ก่อนน่ะพอได้อยู่ดอกอืม
โดยโดย
เพราะว่า
เพิ่นก็คอยช่วยไปเรื่อยๆเนาะ
มัน แม่นแม่น
บ่ว่าดอกเพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งคือกันการข้าวน้ำบ่มีกินแนวนี้
แม่น แม่น
ก็ขาดเงินเขินหั้นน่ะ
แม่นข้าวน้ำซ้ำปลาแหละมันสำคัญ
โดย
เออเพราะว่า
แม่นแหละ
อย่างอื่นก็ อืมเรือนชานก็พักเซานำเพิ่น ก็ยังพอได้อยู่เนาะช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย แต่ข้าวน้ำนี่แหละ มันสำคัญนะอยู่ในกินเนาะบัดคลอดลูกคลอดเต้าอีกเจ้าก็สิได้อยู่เถียงนานี่บ่สมมุติว่าเจ้าเราได้
โดย บ่เอื้อยก็สิเข้าบ้านเพราะว่าเพิ่นหาพื้นไว้เด้พู้นอยู่บ้าน
อื ม
<chuckles>
โดย
หาพื้นไว้
โดยโดย
<chuckles>
โดยโดย เอ้าพี่น้องเอ้ยเอ้า
สบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดีบ่จันมานำกันพี่น้องเอ้ย
โดย มานำกันพี่น้องมื้อนี้
สองคนมื้อนี้
เจ้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าบ่จันบ่บ่ขึ้นมาเทิงพี่บ่
อ่ะ
มาขึ้นมานั่งนำกันนั่งข้างคันไหลเลย
โดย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  โดย
เดี๋ยวมันบ่คักเพิ่นว่า
เออเจ้า
อ่าเดี๋ยวมันสิค้างสิคานะเฮ็ดหยังกะ
โอ้แม่นพี่น้องเอ้ย
ตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าดอกอืมมันบ่
อืม
เออ
ทะลุทะลวง
โดยโดยโดยเอออันอันได้ยินว่า
อ่า
อันผัวเจ้าตามมาบ่
โดยเพิ่นนำมา
โอ้
พ่อแม่เพิ่นให้เงินแสนห้าจังว่าเพิ่นนำมา
โอ้จ้างขับรถมา
โดยอยากให้เอื้อยนี่โอนเงินให้เอื้อยก็สิเอาเงินในไสมาโอนเอื้อยว่า
โอ
อื
แต่นี่
้ โดยโดย
ม
เงินน้องให้ก็ยัง เอื้อยก็ยังอันนั้น แม่ก็บ่สำบายแน่นะ
โดยแม่เจ้านะ
แม่เพิ่นนอนอยู่เรือนอยู่
เพิ่นเป็นหยังอะเอ้ย
เพิ่นบ่สำบายเพิ่นบ่ แบบว่าเพิ่นไข้น่ะเป็นในโตเพิ่นื
อ มโดยโดย
โดยโดย แล้วอันว่าผัวไปทางใดซะตอนนี้
ไปทางนี้หากินกินงัวตัวหนึ่งถ้าบ่
เพิ่นบ่
อ๋อถ้าสมมุติว่าผัวเจ้าบ่มานี่ทางบ้านนี่เพิ่นสิกินงัว
กินงัวก็บ่ได้ โดย
ไหมงัวเจ้าเออแม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งมานี่เราเราเราท้องปุ้งเนาะสมมุติว่าเราถือพาแต่ว่าผัวไปไส
เนาะ ผัวบ่เห็นบัดนี้
บ่เห็นผัวนี่แบบว่าเพิ่นเอิ้นว่ามารทางโลดนะ
บ้านเมือง บ้านเมืองเพิ่นตีนะเนาะ
อ่าเพิ่นเอิ้นว่ามารมารทางหรือว่าแบบแบบท้องบ่มีพ่อนะ
อ๋อ เลย เออ
ภาษา
ก็ต้อง
นะแม่น
ไหมต้องไหมกินงัว
ปรับต้องไหมกินงัว
โดย
อื
อยู่บ้านบ่เตียงก็คือกัน
อีกอย่างหนึ่งก็บ่มีหยังหั้นนะ
อื
โดยเพิ่นก็เลยมาบัดนี้เนาะ
ม
โดย
โอ
อ๋อวันนี้ก็เรามาก็แบบว่าแสดงความรับผิดชอบในก็ว่าแม่นเนาะ
้
โดย
ว่าเออเป็นพ่อของลูกนี่แหละ
เพิ่นหั้นเพิ่นหั้นอันแม่พ่อเพิ่นน่ะบ่อยากให้มาแต่ว่าเพิ่นมา
อื ม อืมคำสิเว้าง่ายๆพังจากใจจับใจความมันน่ะเอื้อยสรุปได้แล้วนี่ว่า ผัวเจ้าก็ถิ้มเจ้าบ่ได้นะฟังเว้านี่เนาะเลาก็มักเจ้าแหละเนาะ หรือว่าหรือว่ามักแพงลูกแม่นบ่
มักอยู่จัก มัก มักมักลูกมักอันนั้นซื่อๆนะมักเงินคำบ่เห็น
อืม
<chuckles>
อืมอ้าวก็บ่ว่ากันเนาะอ่า
คอยปรับเนาะกันไปเนาะว่าแล้วก็
เออเดี๋ยวก็ค่อยอันนั้นกันไปแหละ
คอยเฮ็ด
เอื้อยก็เบิ่งไปนี่แหล้วเอื้อยก็ได้
โดยขอแต่เราว่าแบบว่าเออเราเป็นห่วงเป็นใยเราเบิ่งลูกเต้านี่ก็ อ่าเออเดี๋ยวจั่งว่ากันอันนั้นก็
โดย
โดย
อ่าเงินคำอาจจะเพิ่นอาจจะยังหาบ่ได้ก็มีหรือว่าจั่งใดก็เนาะทางเบิ่งอาจจะดีขึ้นหั้นแหละเอ้ยเอ้ย
อืม
อืม <chuckles> โอ้
โอเคเนาะพี่น้องอัน ฝนตกสองสามมื้อนี่ก็ อันรั่วอยู่บ่อยู่เถียงไร่เถียงนา
นะ โอ้ยอันก็รั่วแหล้วเนาะเอ้ย
เอ
มันมันบ่มีผู้หลบหั้นนะ
อ โดยเพิ่น
เว้าเรื่องว่าผู้หลบบอกให้หลบก็บ่หลบ <chuckles>
โดยเพิ่นปลูกแต่หึงแล้วบ่นี่นะ
อือ โอ๊ยเพิ่นปลูกหลายปีแล้ว
อื
บ่แม่นสามสิบปีแล้วบ่เถียงหลังนี้
โดยโดยโดย
เออมีแต่บ่อนนอนเนาะบ่อนเดียวพี่น้องเฮือนเพิ่น
อ่า
บ่นอน <laughs> ก็ยังอีหยังดอก
มันว่าเถียงนาเพิ่นพี่น้อง <laughs> เจ้าเจ้า
อืม น้ำในฟืนไฟได้ซะเอ้ยใช่อยู่ไสนี่น้ำ
โอ้น้ำก็น้ำเพิ่นน่ะแหละ
น้ำเพิ่นบ่น้ำบาดาลบ่
โดยของเพิ่นแหละ
โอ
น้ำโยก้
น้ำโยกเอาพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดย
ของเพิ่นเบิดล่ะนี่
ของเพิ่นเบิดนะเนาะก็พอมีอยู่น้ำใช้พื้นไฟก็
โดย
เออพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่ามันเป็นเป็นของเพิ่นเนาะของน้าสาว
โดย
อืม โดยโดย มื้อนี้ก็บ่เตียงเอาข้าวมาให้เอ่อสอบหนึ่งแล้วก็กินได้ประมาณจักมื้อเอ้ยสอบหนึ่งนี่
ห้วยสองคนก็ เป็นเดือนพู้นแหล้วน้องเอ้ย
เป็นเดือนพุ่นแหล้วเนาะ
โดย
โอ
แต่อัน้เขาน้องเอามาให้บ่าวยาวเอามาให้บ่าวชาแนล
อันนี้บ่
โดย
อ๋อตั้งแต่มื้อนั้นเพิ่นบ่นี่นะ
โดยตั้งแต่มื้อนั้นพุ่
โดย
ยังบ่เบิดอยู่
นยังบ่เบิดอยู่
<laughs>
<laughs> มาแต่โดนเติบจะได้พี่น้องเอ้ยเออ
โด ย โดยโดย
เจ้า
ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะ
เอาบ่จัน อ่าได้หยังมาฝากมาต้อนเอ้ยเพิ่นมื้อนี้
โดยอ่าบ่เตียงเอาข้าวให้แล้วพี่น้องเนาะบ่จันก็ต้องเอาน้ำพี่น้อง <laughs> นี่เด้อพี่น้องน้ำ
โอ้เอาน้ำบ่
สามแพ็คใหญ่ๆเอ้
โอ พี่น้องเอ้ยคักแบบนี้
อ เพราะเพราะว่ากินข้าวต้องกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อย่านแค้นเนาะ
ย่านแค้น
ย่าน <laughs> เลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาต้องต้องคู่กันกับน้ำพี่น้องเข้าเนาะเออนี่ให้มอบให้อ่าสาวเจี๊ยบเพิ่น
อ๋อ อืมโดยโดยเอ้า
โดยขอบมุกขอบใจน้อง
สามแพ็คใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่
โดย
อ่ะ
เอาอ่าบ่จันบ่บ่จันเอาน้ำบ่เตียงเอาน้ำบ่จันเอาข้าว บ่แม่น
บ่แม่นพี่น้องบ่เตียงเอาเข้าเนาะบ่จันเอาน้ำพี่น้อง
บ่ บ่เตียงเอาข้าวบ่จันเอาน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โดย อ่ามามอบให้อ่าสาวเจี๊ยบอีกรอบหนึงมื้อนี้เนาะ
โดยเออกินข้าวก็ต้องกินน้ำล่ะว่าบ่จันโอ
แม่นจะติดค้อพี่น้อง
คือว่าถูกใจแท้เนาะ
พอดีเอามาพอดีน้องนางกูไม่กินพอดีเลย
เออ
น้ำก็บ่มีกินพอดีอีกอ้
บ่มี
โดย
าว
อ่านี่เด้พี่น้อง
เพราะว่าน้ำกับน้องกับอัน อะไร
อืม
ผู้ผู้คนนี้แล้วเพิ่นต้มนะน้อง
อืม
ต้ม
อืม
อันนั้นบ่อันนั้นบ่เป็นน้ำขวดน่ะบ่
ซุมื้อนั้น บ่แม่นต้มแล้วมันเบิดแล้วมันเบิดแล้วน้องน้ำอันนั้นหั้นแหล้วว่าสิเทถิ่มบ่น่ะเท
มันหยังซะอันนั้นน่ะ อ๋อ
เออ
<laughs> น้ำต้มหั้นแหละ
โดย
โดยโดยโดย
ต้มจะหางยา
โดยโดย
มันแฮมขึ้นแล้วสิเทถิ่มบ่น่ะเท
เจ้า
อ๋อแต่ว่าน้ำทรงสะอาดนี่บ่ได้กินเนาะน้ำบาดาลนี่คำกินนี่จะต้มก็เด้อเอ้ยเด้อ
บ่ แม่นนั่นแหละ
มันมีคราบหินปูนได้มันมันเป็นนงเป็นนิ่วได้
เอื้อยบ่ได้กินน้ำมันคาว
แม่นแม่น
มันมินข้าวน้ำกอกค่ะ
โอ้สมมุติว่าคือบ่จันซื้อน้ำมาให้นี่ก็ถูกต้องเลยนี่เนาะ
โดย
อ๋อเหมาะเจาะเลยนะเนาะ
เลยก็
โดยโดย
เลยก็อยาก
พอดีเลย
โดย
ให้อันทางสาวเจี๊ยบเพิ่นก็กินน้ำสะอาดแน่เนาะเพราะว่า
โอ
แม่นนั่นแหละ
ลูกในท้องพี่น้องเอ้ยห่วงเป็นห่วงลูกเพิ่นเนาะ
้ โดย
ซื้อมาให้สามแพ็คใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้
บ่จันนี่เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
แน่นอนนี่เดาใจถูกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอเตียงชื่อข้าวมากันเราก็คิดเห็นเลยกินข้าวต้องกินน้ำแล้วว่ะพี่น้อง
เออ
แม่นนั่นแหละ <laughs>
เอ้ย จัดมาเลยเนาะ
<laughs> โดย
โดยเอาก็มีอ่าของมาฝากมาต้อนกันเบิดทั้งสองคนมื้อนี้เนาะอ่าก็มาก็บ่เสียเที่ยวพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เจ้า
มันไกลเนาะเอ้ยคือเห็นอยู่ดอก
โดย อืม
เมืองสองคอนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
กับเมืองอุทุมพรโอ้ห่างกันสองสามเมืองพุ่นใดพี่น้องเพื่อสิมาฮอด
ห่างกัน พอสมควรอยู่เนาะ
โดย
ป้าที่โธ่ เอากลับอันน่ะ เฮาสิมอบเงินไว้ให้เจ้าบัดนี้เด้อ
โดยโดยน้อง
อ่าก็พอได้ไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดยแบบว่าเจ้านายหาว่าขอลูกขอเต้านะเนาะ
ซื้อหืดซื้อยาเจ้าหั้นแหละ แม่นแม่นแม่นโดยจั่งใดก็เอาไว้ใช้ไว้สอยแล้วก็เฮาสิฟ้าวเดินทางกลับบัดนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะ
โดย โดย
ฝนก็มืดมาแล้วพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยพู้เนาะอื
กำลังเลยกำลังไล่มาฝนกันพี่น้อง
มฝนก็กำลังสิมา
เออ
โดยเฮาสิเอาเงินมอบไว้ให้เจ้า
โดย
หนึ่งแสนกีบเด้อเป็น
โดยเนาะ
อ่าเงินซื้อข้าวแล้วก็ซื้อไข่กับเงินนี่ก็เป็นเงินของพ่อตุ้ยอ่ากับแม่นางเด้อ
โดย โดย
ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่
อวยพรเด้ออันพอพอพอตุ้ยแม่นางขอบมุกขอบใจหลายๆให้ร่ำให้รวยให้เบิ่งแยงนี่แหละทุกข์ยากให้วิต
ตุ้ย แม่นางโดย อืม โดย
วิตยากวิตทุกข์วิตยากอะนะเว้าบ่เป็น
โดย
<laughs> ให้อยู่ดีมีแรง
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
เจ้าสาธุ
ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ
โดย
อันบุญค้ำนำชู้เด้ไปทางใดก็ให้ไปสะดวกมาสบาย
เจ้า โดยโดยเอาเอื้อยก็ขอให้อันน่ะจั่งใดก็จักสิว่าจั่งใดบ่เตียงก็สิอวยพรจั่งใดมีแต่ให้อ่าเรื่องลูกเรื่องเต้าหั้นแหละเนาะบ่เน้นเรื่องอื่นตัวนี้ก็ให้คลอดหรือว่าให้ได้สบายได้ง่ายเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดยโดย
กดง่ายใหญ่ไว้เนาะ
เอออย่าให้มันอันค้างมันคาหั้นแหละ
แม่นหั้นแหละ
เออให้ได้ง่ายแล้วก็ให้เลี้ยงอ่าใหญ่ไวเป็นคนรู้ผู้ดีเด้อลูกเต้าก็ได้
น้อง โดย
ยังบ่รู้บ่ตอนนี้ว่าเป็นผู้ผู้หญิงผู้ชาย
อันเอื้อยเอ็กเบิ่งอยู่อันนี้นะเชโนนี่ว่าหมอทหารเพิ่นว่าผู้ชายน้อง
อืม ผู้ชายเนาะ
โดยแล้วหมอตำแยเพิ่นหมอมือเพิ่นน่ะว่าผู้หญิงจักแนวใด
อ๋อ อ๋อขัดกันเดี๋ยวนี้ฮะ
โดย
อ๋อพี่น้องไอ้หมอแพทย์ปัจจุบันนี่ว่าผู้ชาย
โดยไปเอ็กโกนะ
หมอหมอพื้นบ้านนี่ว่าผู้หญิง
โดยโดย
เอามาลุ้นกันเบิ่งเป็นไผสิถูกนี่เนาะ
เลย
ไผสิแน่กว่ากันพี่น้องเอ้ยโอ้โดยโดยเอาจังใดก็เฮาบ่กวนเด้อเอ้ยเด้อมันสิลงแรงอ่าสิค่ำแล้วยันว่า
โดยโดยโดย เอื้อยก็
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
โดยแม่นหั้นแหละน้องก็บ่มีหยังเฮ็ดดอกน้องเอ้ย
อื ม คั่วไข่นี่แหละถ้าผัวเด้อ
โดยโดย
เฮาก็บ่ได้มีหยังมาฝากมีแต่ซื้อไข่แหละมันมีวิตามินแน่
โดยบ่บ่เป็นหยังดอกขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดยจั่งใดก็เฮากลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดยขอบมุกขอบใจเด้อน้อง
โดยโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางพ่อตุ้ยและแม่นางเพิ่นก็ได้หั้นน่ะฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้ก็บ่ได้บักได้แบนดอกเพิ่นมาจากซอยไผก็ซอยแต่ว่าบ่เตียงก็คิดเห็นเอื้อยเจี๊ยบเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็ยังเป็นบุคคลที่ลำบากอยู่นะพี่น้องเอ้ยยังเร่ร่อนไปอยู่พุ่นอยู่พี่อยู่เนาะนี่แล้วก็มาอยู่อันน่ะเถียงไร่เถียงนาละสาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าผัวเรามาเนาะติดตามตามมาแต่ก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดพี่น้องบ่เตียงก็อ่าจักสิบอกจั่งใดเนาะเราก็ยังยังบ่ได้บอกเป็นแปลนแจ้งๆหั้นนะพี่น้องแต่บ่เตียงคิดว่าน่าจะผัวเราก็คือคือถ้าตามมาฮอดพี่น่ะ อ่าคงสิสิคิดฮอดเมียหั้นแหละแล้วก็คิดฮอดลูกนำเพราะว่าเป็นลูกเลาเนาะยังถือพาคาท้องอยู่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเลาก็เลยตามมาอยู่นำ อ่าบัดนี้ก็เลาก็เลยอ่าอยู่เรือนก็เรือนหลังน้อยพี่น้องอยู่กับแม่กับหยังมันก็ลำบากเลาก็ตัดสินใจมาอยู่เผานาให้น้าสาวเลยเนาะเพราะว่าเถียงนานี่ก็บ่มีคนอยู่พี่น้องน้าสาวเพิ่นก็เข้าไปอยู่ในบ้านเนาะเลาก็เลยอันน่ะมาอยู่อยู่เถียงนานี่เถียงนาน้าสาวเลาพี่น้องเอ้ย ก็ พังไปเนาะ อืมว่าเลาสิคลอดลูกมื้อใดเลาก็ว่ามันต่างๆแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ได้ เอาข้าวกับไข่มาให้เลามื้อนี้พี่น้องเนาะ ก็พอได้บรรเทาช่วยเหลือเลาเบื้องต้นกันไปก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแล้วเลาคลอดลูกคลอดเต้าก็จั่งซื้ออ่านมซื้ออั่นข้าวมาให้ลูกเลาอีกเดี๋ยวพังเบิ่งก่อนสิว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้เลาก็ยังบ่ได้รับการช่วยเหลือที่แบบว่าเป็นรูปธรรมหรือว่าเป็นจริงเป็นจังหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่มีไผชี้ที่ชี้ทางให้เลาหรือว่าปลูกเรือนปลูกชานให้เลาเนาะ มีแต่อั่นเลาก็เร่ร่อนไปยังอยู่หั้นอยู่นี่ไปอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย อ้าวก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียงบุกมาถึงพี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองสองคอนพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางเซบังเหียงปากช่องหาน้ำพี่น้องเอ้ย ก็มาไกลอยู่พอสมควรพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดก็มื้อนี้ก็ บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้เอาข้าวมาซอยแต่ว่าจันเพิ่นก็เอาน้ำมาซอยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคิดกันมานำทางก็พี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่ใจดีทางเพิ่นก็ไปว่าให้ซื้อน้ำหั้นนะพี่น้องเอ้ย ให้ซื้อน้ำไปให้ไผก็ได้เนาะบ่เตียงก็เพิ่นว่าให้ซื้อหยังก็ได้ก็เลยเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ยบ่จันก็เลยซื้อน้ำสามแพ็คบ่เตียงก็ซื้อข้าวกับไข่มาให้เลาพี่น้องเอ้ยเนาะลงมาสองคนมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าได้มาฮอดจอดถึงแล้วก็เรามาอยู่เถียงไร่เถียงนาพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะ อ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบบ่ข้ามโฆษณาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเตียงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ